ครับ สวัสดีครับ ช่องจำลองลิ้นเงิน มีโอกาสได้พาพี่น้อง ไปเบิงการแห่บุญบั้งไฟของพี่น้อง บ้านบ่อใหญ่ ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ปีนี้เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อลังการครับ บ้านบ่อนี่ขึ้นชื่อลือชาเป็นตำนานของการเอาบุญบั้งไฟหนึ่งเดียวในจังหวัดมหาสารคามครับบ่แพ้จังหวัดใดๆอีกแห่งหนึ่ง คือบ้านบ่อใหญ่ ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอ บรบือ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง เพิ่นเป็นพี่น้องบ้านบ่อใหญ่เพิ่นมีผู้นำที่ดีครับพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้นำที่อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานหรือว่าประเพณีอีสานของเราเอาไว้ตั้งแต่ยุคหลายชั่วอายุคนมาแล้วครับพี่น้อง คือพี่น้องบ้านบ่อใหญ่นี่เป็นตำนานของเอาบุญบั้งไฟนี่ต้องจังหวัดมหาสารคามต้องยกให้บ้านบ่อใหญ่ของเราครับนี่ขบวนพี่น้องร่วมขบวนฟ้อนทีมส้มสีส้มฟ้อนม่วนงามฟ้อนดีฟ้อนแอ่นคักครับพี่น้องเว้าเรื่องบ้านบ่อใหญ่นี่ครับเพิ่นได้ผู้นำชุมชนดีเนาะนี่ครับขบวนที่ขวัญใจหมู่ที่16ครับมาแล้วครับขบวนแห่ของเพิ่นก็สวยงามอลังการครับมีว่านะถือพุ่มก็ด้วยตัวน้อยๆงามๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับขบวนแห่ของเพิ่นนี่คือชุมชนพี่น้องหมู่ที่18เนาะหมู่18หรือ16ครับขออนุญาตเด้อครับตอนนี้ก็มาฮอดพุ่นน่ะขบวนบั้งไฟของพี่น้องชาวตำบลบ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับโอ้ย <laughs> ขี่ควายป่าแดงนั่งไงขี่ควายครับขี่ <laughs> นะไถหน้าเอาบักหัวแดงเจ้าไว้ไถจะหน้าวันนี้มีการทั้งไถทั้งขาดพี่น้องอันนี้เป็นผีตะโขนเนาะเนี่ย <laughs> ผีตะโขนพี่น้องชาวจังหวัดสารคามครับเป็นตาย้านอยู่ดีล่ะครับนี่ขบวนฟ้อนให้ม่วนคักอีหลีครับพี่น้องเพิ่นม่วนด้วยความรักความสามัคคีของพี่น้องตำบลบ่อใหญ่อีหลีเพิ่นนี่เฮ็ดม่วนเบิ่งแหน่ครับพี่น้องอันนี้ก็ขบวนนี่ก็ฟ้อนออกสีสันรับครับเบิ่งดู ม่วนคักเดะพี่น้อง นี่คือพี่น้องบ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่นี่แหละครับ เนี่ยผมนี่ก็เสียสีฟ้านี่ก็คักนี่ก็ได้แอวอ่อนเบ้ยแต่คนเฮ็ดที่ดีๆเนาะสมเพิ่นเป็นตำนานสมเพิ่นเป็นชุมชนตัวอย่างในเขตจังหวัดมหาสารคามครับเนี่ยขวัญใจ 12หมู่ที่12เนาะครับอ่อนซ้อนเบิ่งนะมีแต่หนุ่มแต่สาวเด้ครับพี่น้องบ้านของเพิ่นคนหนุ่มคนสาวเพิ่นก็เข้ามาสามัคคีร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมทางชุมชนของเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่เอาไปจ้างเพิ่นบ่ให้ไปจ้างขบวนจากนาฏศิลป์อิหยังมาฟ้อนแข่งกันเพิ่นจะเอาคนในชุมชนของเพิ่นให้เด็กในพื้นที่ออกกล้าออกแสดงออกให้ว่าซั่นต่อไปร่วมมาฟ้อนร่วมขบวนเพิ่นบ่อยากให้ไปเอาพวกที่ไปนำตามมหาวิทยาลัยมาแสดงมาฟ้อนแข่งกันเพิ่นบ่ตัดสินเลยเพิ่นจะเอาคนในชุมชนครับนี่ก็ <laughs> แอกชันใส่เพิ่นจะเอาคนในชุมชนหรือว่าหนุ่มสาวลูกหลานในชุมชนมาแสดงมาฟ้อนเพิ่นจั่งสิตัดสินให้ครับพี่น้องอันนี้คือนโยบายของพี่น้องท่านนายกหรือว่าผู้นำชุมชนของบ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่ครับพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีครับพี่น้องครับมีช้างมาหาฟ้อนนำครับนี่คือขบวนแห่งานบุญบั้งไฟพี่น้องตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามหนึ่งเดียวในจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับพี่น้องเพิ่น17 18หมู่บ้านนะครับเพิ่นร่วมจิตร่วมใจเอาแต่ละหมู่บ้านนี่เข้ามาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันด้วยความถือว่าผู้นำแข็งแกร่งครับจึงเฮ็ดได้เนาะผู้นำมีความรักความสามัคคีกันอีหลีจั่งจัดได้เดะพี่น้องหลายๆตำบลนี่ก็เฮ็ดบ่ได้คือบ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามดอกครับพี่น้องเขตโขงนี่ต้องยกให้เพิ่นล่ะครับบ้านบ่อใหญ่ขบวนนี้กำลังแห่ผาแดงนางไอ่นี่ก็ผู้สาวกำลังเข้ามาร่วมขบวนแห่ครับงามครับขบวนใหญ่อลังการนี่ก็แจ่เต่าเนี่ยครับผู้สาวคนนี้โอ้ยหัวเต่ามันคือแดงมาลาแท้เนาะ <laughs> ออดซ่อนเด้อผู้ถือตุ๊กแกเต่านี่เนาะ หัวเต่าซะมาเป็นตาฮักแท้เนาะเนาะ ครับ นี่คือพี่น้องตำบลบ่อใหญ่เด้อบ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่ หลายหมู่บ้าน18หมู่บ้านเข้ามาร่วม แข่งขันกันด้วยความรักความสามัคคีเพิ่นบ่ได้เน้นไปทางวันรางวัลดอกพี่น้องเพิ่นเน้นความสนุกสนานสามัคคีร่วมจิตร่วมใจของพี่น้องตำบล บ่อใหญ่อำเภอบรบือนะครับหนุ่มสาวก็มาร่วม ม่วนสีสันบ่มีการฆ่ากันครับพี่น้องแต่มันเพิ่น รักสามัคคีกันดีคักพี่น้องตำบลบ้าน บ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย เป็น ตำบลตัวอย่างของในเขตจังหวัดมหาสารคามเลยครับ จัดงานบุญบั้งไฟ ทุกปีจะเว้นตั้งแต่ช่วงโควิดครับพี่น้อง หลังถ้าจัดงานได้เพิ่นก็จะบ่เว้นเลยเพิ่นจะจัดทุกปี ทีม ผู้นำเพิ่นแข็งแกร่งครับ อันนี้ก็ขวัญใจหมู่ที่2นี่ล่ะว่า โอ้ผู้ถือป้ายมางามแท้น้อ บ่แม่นสิได้ที่1ซะบ่น้อขบวนนี้เนาะ มี ไป ผู้บ่าวส่ำน้อยผู้สาวส่ำน้อยถือป้าย นายหลวงกับราชินีของเราเนาะ เบิ่งดูพุ่นน่ะเพิ่นฟ้อนมาซ้อนงามแท้ ฟ้อนอ่อนๆเบิ่งแหน่นี่ครับ เฮ็ดดีเฮ็ดงาม พุ่นน่ะ สาวเสื้อขาวนี่ก็บ่ค่อยเดะว่าเลาฟ้อนงาม พุ่นน่ะ มีแต่ผู้งามๆนี่พี่น้องมาร่วมขบวน โอ้ยพุ่นน่ะรวมกลุ่มเสื้อแดงนี่บัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือ ชุมชน ของ ตำบล บ่อใหญ่หรือว่า บ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ครับนี่ก็คือขบวนรถแห่ ขบวนรถแห่บั้งไฟ โอ้ยป้ายนี่ครับเบิ่งป้ายเบิ่งป้ายพี่น้องเบิ่งป้าย คุ้มหีตี สี่โสตายพะนะ <laughs> โอ้ยผู้ถือป้ายก็งามงามดอกแต่มันกล้าถือนะเจ้าเนาะคุ้มหีตีซี่โสตายพะนะ <laughs> โอ้ยแต่มันป้ายเจ้าคักมันคักเนาะข้อยอยากให้เจ้าดอกข้อยอยากมีเงินเอาไปติปเลาเด้ถือป้ายนี่เนาะ ครับขบวนอยู่บนเทิงรถก็มี น้องๆแต่งตัว เป็นนาง นพมาศพู้นล่ะว่าต่อไป แต่งนั่งอยู่เทิงรถขบวนอันนี้ก็ฟ้อน เพิ่นจะเน้นด้วยกิจกรรมชุมชนครับพี่น้อง เอารถคูโบต้ามาแห่ครับ เพิ่นบ่ได้เน้นไปทาง หากบ่ให้อยากให้พี่น้องจ้างว่าซั่นต่อไป บ่อยากให้ไปจ้างรถแพงๆมาแห่แต่ว่ามื้อนี้ขบวนรถแห่ รถแห่นั่น รถแห่นี่สดแสดงสดนั่นก็ 6-7 คันนี่พี่น้องขนาดว่าบ่ได้จ้างก็ได้ ว่ามัน 7-8 คันพู้นล่ะผมอาจจะจำบ่ได้เนาะ รถแห่นี่ก็ แต่ละหมู่บ้านก็เอารถแห่มาทุกหมู่บ้านเลยครับ18หมู่บ้านนี่ผมว่าแม่น เอารถแห่มา ประมาณ10พู้นล่ะครับพี่น้อง เอารถแห่มาแห่พี่น้องก็ร่วมขบวนแห่ อย่างสนุกสนาน เพิ่นว่า ผมไปสอบถามว่าลุกแต่งตัวตั้งแต่ตี 3นะ <laughs> เพิ่นเริ่มฟ้อนตั้งแต่3 โมงเช้าพู้นพี่น้อง ฮอด 18 นาฬิกาก็ยังบ่แล้วอยู่ ครับเบิ่งนะเอ้ยเสื้อแดงเอ้ยแอวพุ่นน่ะ แอวเลาโจกจ้ายส่ายสะโพกคักแท้น้อเนาะ อั่นผมไปถามผู้นำเพิ่น หลังจากแห่ไปแล้วก็ ขบวนฟ้อนนี่ก็ต้องไปฟ้อนแข่งกันอยู่บนเวทีเดะพี่น้อง ฟ้อนแข่งกันอยู่บนเวที เวทีกลางอีก เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายคลิป เท่าที่ถ่ายได้แล้วจะมาลงให้พี่น้องเบิ่ง ขบวนฟ้อนของเพิ่นนี่บ่แม่นธรรมดาครับสุดยอดแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนี่โบ๊ยโอ้อันเนี้ยชุดขาวนี่ก็สวย ครับเดี๋ยวผมสิโปรดติดตามช่องจำลองลิ้นเงินเด้อพี่น้องเด้อ สิลงคลิป ลงคลิปตอนฟ้อนอยู่บนเวทีประชันกัน อันนี้ แห่ว่าซั่นต่อไปขบวนแห่ บัดนี้ขบวนฟ้อนนี่จะไปฟ้อนอยู่บนเวทีแข่งกันอีกเด้พี่น้อง18หมู่บ้านนี่ ฟ้อนแข่งกันอีกว่า ทีมใดสิได้ที่หนึ่ง เดี๋ยว กรุณาติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล จำลองลิ้นเงิน ชาแนล กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อทางเที่ยวช่อง จำลองลงคลิปใดมันก็สิเด้งไปให้พี่น้องได้ติดตามได้ชมโอ้นางถือป้ายนี่ก็สวยพุ่นน่ะ ผู้ถือ ป้ายถือธง สีเหลืองๆกับสีธงไทยนี่ก็สมางามแท้ ครับ นี่แหละพี่น้องบ้านบ่อใหญ่ เอ้านี่ก็คักเด้อเนี่ย <laughs> เฮ้ยครูสอน
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าเพชรผู้พันค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟ9ดี9ดี10ดี ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ